และเราก็มาถึงอีกหนึ่งตัวละครนะครับ อิลูเมียคุณแม่ในตำแหน่ง offlane ครับ มาดูกันว่าเขา buff อะไรมาบ้างใช่ไหม skill หนึ่งนะครับ Divine Light อ่ะความเสียหายพื้นฐานของ skill เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจาก สามร้อยยี่สิบห้า บวก สามสิบห้า ต่อเลเวลนะครับกลายเป็น สามร้อย บวก หกสิบ ต่อเลเวล และเรื่องสเกลนะครับ ศูนย์จุดสามเจ็ด กลายเป็น ศูนย์จุดสี่สอง เอ พี นะครับส่วนในเรื่องอ่าเหมือนกับ passive ที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็แรงขึ้นด้วยบวกสเกลเพิ่มขึ้น และต่อเลเวลก็เพิ่มขึ้นอีกก็คือบวก บวกชิบหายไปวอดนะครับ CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ RoV ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย buff ชิบหายไววอดเลยนะฮะกูก็ลงไม่ซ้ำตัวละครเลย ไม่ว่าจะตัวอะไร เราก็สามารถนำไปตำแหน่ง offlane ได้หมดครับผม แต่ไม่แนะนำใน rank สูงนะครับ <laughs> อันนี้ผมยังพอแบบ เออ ให้เพื่อนแบกด้วยนะฮะ
To bask in their radiance.
งอถูกๆใส่ๆได้อยู่ เอาเป็นขำๆขำๆเพราะว่าเล่นเลนกลางมันก็ buff มาก็แรงนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือที่เขา buff มานะ มีทั้ง passive ของเราที่ติด อ่าสองครั้งนะครับ อย่างเช่นหนึ่งอย่างนี้ ครั้งสองมันจะให้ใหญ่ขึ้นนะสองแล้วก็ปั๊บอ่านี่ก็แรงขึ้นนะครับ มีประมาณนี้เพื่อนๆสรุปว่าถ้าใครเอ้ยพี่พี่ตามแม็กทันเหรอวะ ใครจะไปตามมาทัน ยกเว้นแต่เรากด ulti ตัวเราไม่ต้องไปครับ ตัวเราไม่ต้องไปเราส่งแค่ ulti ไป เออ เฮ้ยจ้าเฮ้ยยัด buff มาจริงป่าวะ นี่แล้วข้อดีของเขานะครับ อารมณ์คล้ายวีล่าซึ่งเราไม่ได้ออกรองเท้าแว้นนะครับ เราไม่ได้ออกรองเท้าเร่งความเร็วเลย เราก็สามารถเดินไวได้นะครับ โอ้ยไปส่ง messenger มาของผมนะครับของผมนะครับ <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษของผมแล้วไม่ต้องออก เอ้ย ส่งไม่เลิกเลยเดี๋ยว
That even I cannot touch.
แต่ถ้าเราเดินได้เราก็เดินนะเพราะว่าเราสะบงสะบัดได้นี่คือ ซี ซี ตัวแม่ตัวมัมนะครับ มันแหกกลางเล็กน้อย เล็กน้อยถึงปานกลาง และลงแล้วครับอ้าวแม่งเอ้ยว้าวกูส่ง ระเบิดปรมาณูโดนไหมนะ เหมือนจะไม่โดนนะ ทางไหนซ้ายมึงจอดทางไหนกันแน่เนี่ย กูไปขวา ได้หนึ่งไม่ได้ด้วย กูได้ assist ตัวเดียว โอ้โห พร้อม ผมพร้อมกด ulti นะครับ เมื่อกี้เรากะไม่ถึก เอ้ย เรากะไม่ถูก มันกะไม่ถึกเฉย นี่กดประมาณแบบ ปึ๊บ กดเลย อ่ะ เต็มหัว มันต้องลองกันก่อนนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นพวกไอ้พวกนี้อยู่แล้วนะ เพราะว่าตัวมันช้าผมไม่ค่อยชอบนะครับ มันไม่ได้ดั่งใจวัยรุ่น ชีวิตเราก็มีเท่านี้ก็เคลียร์เล่นกลาง อยู่เลนบน รอ ulti มานะครับ แม็กมันเปิดเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะส่งอันอ่า ultimate ของเราตามไปนะครับ
หายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ในประมาณนี้ไปก่อน อย่าเพิ่งแบบว่า
The deity of the
อย่าเพิ่งหงุดหงิดนะครับ ผมก็หงุดหงิดอยู่ว่า กูทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเนี่ย เอ๊ะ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  สอง stack แบบนี้ แต่ถ้าเขาลาด buff blue ได้ เราก็จะตาย เราก็จะตาย อย่าให้มันล็อกนะ มันจะล็อก มันจะล็อก มันจะล็อกไข่ มันจะล็อกไข่ มันจะล็อกไข่
ถูกโจมตี
ยัดเพื่อน ยัด โดนสะบัด ulti เอ๊ะ มันไม่ใช่ combo อย่างนี้เหรอ สะบัด ulti ก็ถูกแล้วนี่ แล้วมันก็จะ stun เอาใหม่ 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 มันต้องมีอะไรผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ ในเรื่องของการการป้อมไม่ต้องพูดเลยนะครับ ในลงในเลนเนี่ยไม่ต้องพูดเลยนะฮะว่าจะมันจะชนะใครนะครับ ไม่ต้องพูดเลย รู้ไปแล้วนะครับ แพ้ทุกตัว และ โดนสอง เสีย เสียออฟนะจ๊ะ ได้มาหนึ่ง ดูหลังหน่อย สะบัดตายก่อนตายก็ตาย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  ว้า ซีซีขนาดนี้ จะหลบยังไงพ้น และแรงด้วยไงบ้าบ้าไมโอแรงด้วยไง ไอ้นี่ก็ฉีดยากันยุงไม่พักเลยควีน มีแต่ตัวแม่ตัวมัมมาจ้า
What's with that expression?
วันนี้ตัวแม่ตัวมัม ก็จะมาเล่นอิลูเมียนะจ๊ะ เราไปเล่นล่างกันดีกว่าพักพวก เดี๋ยวเดียนจะออก damage ให้หมดเลยนะครับเดียนจะไม่ติ่ม เดียนจะไม่ติ่มนะฮะ เดียนจะเล่น damage ล้วนนะเดียนไม่ติ่มนะ แต่ออกมงกุฎด้วยนะครับ <laughs> ออกมงกุฎไว้หลบแม็กด้วยผมจะพยายามไม่ให้เลือดผม low นะครับผมจะไม่พยายามไม่ให้เลือดผม low แล้วก็บัตเตอร์ไฟมันจะบินใส่ได้นะครับ อยู่หลังไว้ ไม่โดนเอ้ย ช่วยด้วย ช่วยเดียนด้วย อืมจะมาเดียนเหรอจ๊ะ อย่านะจ๊ะ มันไม่ใช่สิทธิ์ของนาย คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด เพราะมันเป็นหลักฐานมัดใจคุณจาดีดาจ้าจ้า จาดีดาดีดาจ้าโดน เอ้ยทำไมกูไม่ได้ สาบัดให้เพื่อนตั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 นเอ้ยทำไมไม่ออก ชิบหายแล้วกลางวงล้อมกลางวงล้อมหลังก็มีหน้าก็มีขวาก็มีโอ้โหหน้ากูสองตัวสันตันสองครับ Hey girl อยู่ไหน อะไรครับผม นี่ไง ทำหน้าที่ fighter ครับน้องๆดูท่า warp ก่อนดีกว่าไม่ค่อยได้ดูเลย โอ้ yes แค่โคตรเท่อะครับม้วนตัวในไซโคนอะซึนามิ นางงามจักรวาลป่ะนี่ โอ้ โดนโป๊กแป๊บเดียวผมก็จะตายแล้วเอ้ย ช่วยด้วย กูรอผักเลยมึงก็มาดิ เจอกูสวน ไม่ได้แม้แต่กด skill สอง มันเอากูตายเลยเอาละครับตอนนี้หน้าหน้าเวทีมิสแกนนะครับก็มีผู้ชมจำนวนมากนะครับ มาส่งกำลังใจให้ดูนี่ก็กูส่งกำลังใจคืนว่ะ นาตายา assassin รอรอรอเราทำแบบสตรง stun ให้เพื่อนนะครับ รถไฟมาว่ะซานิสยังไงตัว buff ใหม่โอ้โห ตัว buff ทั้งคู่แต่ว่าบัตเตอร์ไฟเอาไปกินนะ ของจริงบัตเตอร์ไฟของจริงของจริง โอเคเรากลับอีกรอบนะครับเดี๋ยวเจ๊กลับมานะเออเดเดมก็ยังไม่ได้ buff มาใหม่ขอ ใครจะพูดเลยโอ้โห buff มาใหม่ last shot ได้แบบเฟี้ยวมากโอ้โห last ไม่ได้ แย่ง buff ฟ้ากันนะ <laughs> mage แต่ละตัว ชอบ buff ฟ้ามาก หรือก็สามารถเก็บ stack ไว้ก่อนเข้า fight แบบนี้ก็ได้เลยครับหรือว่าเราอาจจะเช็ค ของเช็คพุ่มอันนี้แล้วแต่เดี๋ยวเรามาออก off กันครับ off off ออก off กันดีกว่า ตัน โดนะจ๊ะพันหก เกือบได้ตัว top ยุคนี้ยุคนี้เขา up ราคายังวะ ของเล่นหมายถึงของเล่นแม่เขาก็แพงขึ้นวัสดุวัสดุนะจ๊ะ บ้า ตายเนี่ยครับนี่ ไม่ได้เอามาแค่เติมไฟทัชแม็กนะครับ เรายังแก้สจวตได้อีกอ่ะมันจะมีที่ไหน mage offlane ในครบเครื่องอะไรขนาดนี้นะ ไกลก็ได้ stun ก็ดี damage ที่ buff มาก็เอาเรื่อง ไม่มี
Fireflies die at dusk. Whales become islands.
ไอ้ที่ผ่านมาที่กูเล่นตัวอะไรทั้งนั้นเลยนะ
And the ocean remembers.
นาตาย่า วีร่า โอเคฟาร์ม creep ก็พอใช้ได้ครับพอใช้ได้ สองวิธีตรงนี้ Dark Slayer เกิดอีกแล้วครับผม ในเมื่อเพื่อนไม่ฟาร์มผมก็จะพาฟาร์มให้ครับ หาเงินกันก่อน ผมอยากได้โอเวอร์นะฝั่งตรงข้ามก็เริ่มแรงกันทุกตัวแล้วดูนะครับ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องมี skill play แบบฟอเรนติโนลัมนะครับ สิบยี่สิบเมตรกูเอาตายได้เอ้ยช่วยเพื่อนก่อน
Tremble.
มาแล้วว่ะน้อง
An enemy has been defeated.
ไม่ต้องถึงตัวนะครับเหมือนเราเป็นแบบบอสอะบอสใหญ่อะให้เขาทำงานกันไปก่อนนะครับหน้าที่ให้เขาทำทำหน้าที่ไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยลงมือคนสุดท้ายอืม อ่ะไม่ต้องเปื้อนมือ บอสคนสุดท้ายอ่า ตามบอสมือไป แต่ไปหนุ่ม สะบัด ตันนี่อะคอมโบคอมจ่อยว่าเหมือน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 มันถึกอะไรขนาดนั้นมันนะ เฮ้ยสามสี่ตัวลุมมันคนเดียว ถามจริงมันถึกขนาดนั้นเลยเอ็มแม็กเนี่ยชิบหายแล้วก็ดู
I somewhat
เปิดเลยครับเปิดบ้างไม่ใช่เอาแต่รัดแต่รัดนะครับเปิดบ้าง ทำอะไรน้องๆทำอะไรน้องๆ อุ้ยไม่กลัวตายว่ะไม่ตายว่ะเฮ้ย อะไรครับผม อะไรครับผม
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
คุณจะล้วง คุณต้องไปล้วงตัวอื่นนะตัวนี้ครบเครื่องนะครับ ขายซื้อผิดว่ะ ตอนแรกว่าจะข้ามขั้นไปเป็นสมุดเขียวนะครับก็ เอานี่ด้วยกัน อืม สักนิดนึงขอให้ขอยืนสักนิดนึงกิลเดอร์ยิงแรงแล้วนะครับกูจะยืนไม่ได้เอา เอาอะไรจะแปะเพื่อนแล้วเราสตันไปก่อนเลยจังหวะนี้ตันสี่ห้าตัวครับพี่ชาย ฟรีจัด ครบเครื่องมันมีที่ไหน offlane ทำอย่างเงี้ยได้อะน้อง
Triple kill.
ตาย โอ้จะตัด wave เขาหรือว่าเขาไปล้วงใครมาวะ
Has been defeated.
ดูไม่ทันเหมือนกันไฟเมื่อกี้ โอเค ขายรองเท้าทิ้งนะครับเออจริงๆเราก็เดินไวอยู่แล้วปะ แต่ช่างมันกูอยากไวกว่านะครับ
ถูกโจมตี
กว่า passive มันจะมา
กำลังรอเกิด
จบเลยครับไม่ต้องโกงกันบ้านนี่สิบกว่าวิทันนะทันปะวะ
Tower has been destroyed.
เก้าวิ
Miracle that even I cannot touch.
ทันเถอะ ยืนนานๆเดี๋ยวแพ้ยืนนานๆเดี๋ยวแพ้ จัดไปวัยรุ่น ลูเมีย offlane อีกวะ โอเคเอาไว้ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ตัวไม่ค่อยจะซ้ำอะไรผมก็จะทำ พวกตัว buff หนูสนั่นเลยนะครับเหรียญทองด้วย ไม่ต้องเปลืองแรง ไม่ต้องเดินให้เยอะส่ง ulti เน้นขยันส่ง ulti นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับเอ้ย โอ้ให้เขาเถอะ ให้พี่เขาเถอะแต่ถ้าคะแนนเท่ากันนะ โอเคเขาได้ damage เยอะกว่าก็ให้เขาไปครับสำหรับนาตาเลียเอ้ยนาตาย่านะครับนาตาเลีย